ฮะ มือนี่มาขึ้นเฮียนไหมจ้ะพอแล้วไป
นี่หลาน
ฮะ
สวยแท้นี่หลานมาสวยแท้
โอ้ยคนสวยกันจังสี่ล่ะจ้า
ผมแล้วว่าคนสวยอ่ะ
เอา
คนสวยนี่ถึกแล้ว
คุณนายพี่เพิ่นแล้วแล้วเหรอ เพิ่นแล้วไป
มันอยู่ก็จะเจอกันรักไทยเทียบกันมาอย่างเนี่ย มาอย่าง
มามาปะ
โอ้ย
เอา
มันเป็นคนสวยดีตัวนี้ก็มากันสวย
เอามาขึ้น เพิ่นแล้วไปพ่อ
คนสวยมากันสวย
สวัสดีค่ะ คนสวยอีหลีสวัสดีค่ะ คุณนายพี่อุ้ยสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ฮอได้เนี่ย
ได้หัวเอาพ่อกินน้ำเพิ่นเด้อฮะเพิ่นแล้วไปเนี่ย
ได้ฮอ แล้วแล้ว
น้องสิมาล้างถ้วยสิฮะนะ
จะมาด้วยไอ้จอกไปใส่ก็บ่เห็น
ฮะ เฮีย
ถามหากันแล้ว
เอาไอ้ม้าสวยเนาะไอ้คนสวยคือไปไว้แถมา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปแล้ว
เพิ่นแล้วแล้วเด้อเสีย
ไปรถไปผูกแขนเขารถเพิ่นได้พอแล้ว
ไปหัวแล้วเด้อเจ็บวะปาดแม่
กูนี้ดอกกูย่านมัน
โพดโพแล้วนั่นน่ะโอ้ย
ป้าดมันมันเอ็ดอีหยังอยู่ห้องตะมา
ฮะ
กลับแล้วยังค่อยมา
เอาอย่างก่อนจ้า
อ่า
โอ้ยเหมือนละเด้อ
เอ้ย มาสวยมากเอ้ยปานเนี่ยสิเหลืออย่างน้อเนาะ
คนสวยเนาะคนสวยคนสวย
สิให้ห่อบ่เนาะ
ที่ได้ห่อบ่นอว่าสันมาน่ะนะ โอ้ย เหลือแตะลายถ้วยบ่เนี่ย
คนสวยอ่ะ
แซ่บคักหลายอ่ะคุณล่ะ
คนสวยเรียนมากกับสวยเนาะ
มาขึ้นบ้านไหมจ้าเพิ่นบอกมาขึ้นเจ็ดโมงข่อยตื่นเจ็ดโมงพอดีข่อยมาตอนสองโมงนี่แหละอือฮึ
นะพี่มา
เพิ่นได้อีหยังกินนาง
โอ้หลายอย่างมีหดลาบงัว
เสียเอาเหลียพอห่อบ่เนี่ยสนะบัดเนี่ยแม่เห็นได้สิได้ห่อน้ำเพิ่น
ถุงมาบ่ล่ะ เอาถุงมาบ่
ฮะเสียวทงไหมยังเนาะก็มาแตะโตนี่โดยจะพาเพิ่นมามีถงให้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะเพิ่นเฮ็ดอันขึ้นบ้านใหม่จ้ะโอ้ยบ่ได้มาเห็นดนแล้วเพิ่นเฮ็ดเอง สร้างเฮ็ดเองเนี่ยเนี่ย เอาประกันหันหลังให้ล่ะคุณแม่แม่ทั้งหลายแหละอิ่มแล้วเด้อจ้า
ไปอิ่มหรอกถ้าว่างกินแซ่บ
เพิ่นได้อิ่มดอกว่าซั่น
สวยดีจังนะมันสิทัน
กำลังแซ่บว่าซั่นซ้ำเนี่ยคุณเอาเพิ่นขึ้นบ้านใหม่โอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาคือเข้ามาเราก็ต้องเป็นเย็นเย็นๆแล้วพอพอพาเธอมาจากปีไหน
ยาเด้คุยมันไงแล้วจะเฝ้ามันอีกเด้
เอาจ้องไว้อีหลาเนี่ยแล้วเปล่าพ่อเหมือดไหลายอ่าป้าดวงคอน
กินแล้วก็จังไว้ห่อ
เตี่ยกินหยังก่อนกินเองแล้ว
บ่ได้ห่อก้อนกินกินก้อน
เตี่ยคนร้านแต่ก็กินอิ่มแล้วหยังก่อน
นี่มากแล้ว
กินอิ่มแล้ว
ลงแขงลงขา
กินอิ่มแล้วแฮนโอ้ยเพิ่งเพิ่นเฮ็ดสร้างแล้วเฮ็ดเองนั่นน่ะจ้าคอยละมาสายโอ้ยบ้านใหม่น้องปอ ลูกสาวจ้ะเนี่ยปอมาแม่สิผูกแขนให้แม่มาสวยไม่ยังให้แม่ฮอบ่บ่ถ้าได้ถามว่าถ้าได้มีหยังกินได้มันถามหาแนวฮอ โอ้ยก็ว่าอยู่เป็นหยังก็เย็นเย็นๆเขาเจ้าติดแอร์เปิดแอร์ก้าวเข้ามาเราเย็นเย็นๆห่วยห่วยวันนึง <laughs> เพิ่นติดแอร์แล้ว ติดแอร์เรียบร้อยแล้ว นี่ลูกสาว
อ้าวมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ลูกสาวค่ะแม่มาสวยลูกแม่ตื่นสวยเบิ่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นขึ้นไปจังมองตาดวงพร
เจ็ดโมงครึ่งอืมเด้อ
คงหมดแล้วสิ
ไอ้นัก
คงหมดไป
ตรงเบิดไปละพี่
อืม เอาให้แน่แกง
อ๋อเจ๊
แมนที่เอาแกงเขียวหวานมา <laughs> ห่อให้ด่าเนี่ย
อันนี้เตรียมถุงมาตั้งบ้าน
<laughs> อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ อันนี้เรื่องจริง แม่มาบ้านวังขวาง
เดี๋ยว จริงเอามาจากบ้าน เดี๋ยว
อันนี้กามาตาบ้านเตี๋ย อันนี้อันนี้ชีวิตประเภทนี้บ้านเฮานะจ๊ะญาติเจะภาพก็มีถุงไห้เตรียมถุงที่ได้ป้าที่ได้ที่ได้ถุงอันน้องนึงอันน่ะป้าดเอามาตาบ้าน
ตลาดมา
แม่นี่ลีเลยเนี่ยเนี่ยพูดอะ <laughs> พูดละป้าดงควันแย่งกับตาเป็นหยังว่าพอไปวะ
ถุงหมอนถุงหมอนและปาก
จ้าอันที่ละจ้าพี่น้องบ้านเฮา
ห่อเลยเด้อพี่น้องห่อเลย
ไปตารางถ้วยเถอะเร็ว
เตี้ย
เออ
โอ้ยเออ
ไปล้างถ้วย
เตือนสวย
โอ้ยเที่ยวว่าจะเจ้าของเป็นคน
คอยลวงคว้าเลยได้อจ้าบัดนี้คอยลวงคว้าลวงคว้าเลยได้อบัดนี้ไม่ยังให้เหลียแม่น้ำยาขนมเหลียตะกาบ
แซ่บแซ่บสุดเส้นมันเบิดแล้วแต่น้
จอดก็คือหมาพอดีพอดีพอดีก็หมอเป่า
เสีย
นี่นี่เดี๋ยว
ไปงานไหนก็ได้ล้างแต่ถ้วย
มาล้างด้วยมาล้างด้วย
เอางานนี่ได้มาลองสวยอีหลีด้วยเนี่ย
ำมาสวยก็ไปสั่น
ขนมเส้นกระเมิดเออเตือนสวยเตือนสวย เออ มาพอดำพอดีพนาวาน่ะนะ
คนสวยคนสวย
คือมาพอดีคักแท้ขนมเส้นกระเมิดพะนะเห็นว่าสิได้แหบน้ำเพิ่นนั่นพี่น้องไม่ได้แหบเลยได้นะมาสวยอะไม่ได้ <laughs> เหลียเหลียแตะหมอโอ๊ยก็บ่จ้องไว้คนสวยแน่น้องหูว่าคนสวยอยู่ก็ได้
เวลาคนสวยมาสวยอ่ะ เอามาสวยน่ะ เอานี่กลับบ้าน ผู้ใดบอกให้มาสวย
ปาดขนมเส้นตังเข่งบักใหญ่หนึงบ่ได้กินน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยสิได้บ่ได้ล้างถ้วยอีหลีติซั่นนะ
เอา ไปล้างถ้วยคักๆแล้วเมื่อเนี่ย
ล้างถ้วยคักๆแล้วว่าซั่นว่า
เอา ไปล้างถ้วย
งานใดก็ปิดดากนี้ปิดดากนี้
ไปล้างถ้วย
โอเค โอเคแม่มาสวยแม่จะได้กินข้าวให้ร่ำให้รวยแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวย